ไปไหนมา
ไปซื้อรองเท้านี่ไงลดราคาเซลล์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไหนดูดิ ซื้ออีกแล้ว
นี่เลยคู่นี้อุ้ยลูกสาวมามีอุ๊บสวยนะสีดำ
โอ้โห
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไหนลองใส่เลยดีกว่า
ลอง เห็นไหมน่ารักนะ นิ่มด้วย หนังแท้
ซื้อจนกล่องเต็มห้องไปหมดแล้วเนี่ย ไม่มีที่จะเก็บ
ก็ของมันต้องมีคอลเลกชันใหม่
จ้ะแม
คน่เก๋เขาต้องอัปเดตตลอดปะเฮ้ย
เข้าไปนะ ไอหมอเอ้ยซุ่มซ่ามตลอดเลย
มือมันเผลอไปโดนนะ ก็ไม่ได้ตั้งใจมันก็เลยหล่นหมดเลยเนี่ย
ฉันว่าของชิ้นเล็กๆมันเยอะอะหากล่องมาใส่ดีกว่านะ
ใส่กล่องเหรอ แต่ขี้เกียจไปซื้ออ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องซื้อก็เอากล่องรองเท้าแกนี่แหละ
กล่องใส่รองเท้าเนี่ยนะ มันจะไปสวยอะไร
ไม่สวยก็ทำให้มันสวยสิเดี๋ยวทำให้ก็ได้ เพื่อนๆ คะสำหรับใครที่อยากหาไอเดียทำกล่องใส่ของน่ารักน่ารักรอติดตามได้ในคลิปกิจกรรมต่อไปของพวกเรานะคะ กับกิจกรรม Idea Clear Box ค่ะ และต่อจากนี้เราก็จะหมดปัญหากล่องเต็มบ้านกันแล้วนะคะ กิจกรรมจะเป็นยังไงนั้นรอติดตามได้ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถรับชมคลิปกิจกรรมสนุกๆ ของพวกเราได้ทาง Facebook หน่วยเทคโนโลยีส่งเสริมการศึกษา สำนักหอสมุดกลาง มหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng และทาง YouTube ในช่อง Ram Library ค่ะ